นี่ก็ดีนะครับคันนี้ครับเป็นเอลติ้นอย่างเดียวดีนะครับดีของทางแอร์เราพามาดูรอบๆคันก่อนนะครับรอบๆคันก็จะมีรูปรอยตามการใช้งานมากนะครับก็จะมีล้อนะครับล้อตัวนี้เป็นข้อ15เปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วนะครับตอนแรกมาตอนแรกมันเป็นยางเก่าอยู่ครับเราก็จัดการเปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ งานถ้าเด็กถ้าเด็กหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ตอนเปลี่ยนอ่ะมันเป็นปีใหม่ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนจานอันนี้ก็จะมีมีไฟเลี้ยวแตกแต่ว,ว่าเราซื้อมาแล้วยังไงฝากเรเา,าก็ไม่ใช่เปลี่ยนอะไรซื้อแล้วแต่เราเปรถบมันก็จะมีก็คือควันบ้านนะ าก็สงนาเราได้เป็นย่ี้ก็ตามภายในก็คือได้มาแบบนี้ครับสะอาดสะอ้านสะอาดสะอานแต่บอกก็มีมีรอยบ้างครับ ปลรอยพงลอยเพื่อนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดยรวมก็สีว่าสะอาดสะอ้านดีครับทีนี้ดูข้างหน้ากัันนนะครบี่ก็มีรอยตรงนี้ครับ,ก,รบก็มีพวกต่ำบงต่ำเบาเพื่อนปกติครับแต่ว่า ตามการใช้งานนะครับคันนี้ก็วิ่งมาที่สองแสนหนึ่งหมื่นโลครับคอนโซลก็ให้ไปแบบนี้เลยนบเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทเครื่องนะครับมาแล้วสตาร์ทเ,รทเครื่องคันนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง1.6ครับตัวจีนะครับอ่าเนี่ยครับสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยเครื่องก็เงียบๆอยู่นะครับแอร์ครับแอร์เย็นมากนะครับเป็นสไตล์ของรถโตโยต้าครับคันนี้เย็นมากเนี่ยครับเลขหมาครับเลขหมาอยู่ที่สองแสนหนึ่งหมืนกับอีกสามพันกิโลนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมาลงพมมาอะไรก็โอเคครับเบาดีใช้ได้นะเราก็จะมีอรองกระจกนะครับกระจกขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับรองไม่ดูวครับอันนี้อันนี้นะครับน,นี่บ้านหลังขึ้นลงได้ข้างนึงนนะครับขึ้นลงนะครับที่บ้านหลังจบขึ้นลงได้ครบนะครับ ตัวเซ็นทรัลล็อกตัวนี้ก็ยังทํางานได้ปกตินะครับกดล็อกกดกดล็อกเนี่ยครับตัวนี้เป็น 1.6G นะครับจะมีกระจกพับไฟฟ้าด้วยนี่ครับพับไฟฟ้าก็ยังทํางานได้นะครับสําหรับราคาแป0 0 0เก้าพันบาทนะครับสําหรับคันนี้ตัวกระจกมองข้างนะครับที่เป็นปรับไฟฟ้าก็ยังทํางานได้นะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งนคนับก็ปรับนะครับปรับได้หมดนะครับระบบไฟในห้องโดยสารพวกไฟตัวไฟหน้านะครับไฟตัดหมอกก็ยังเปิดได้อยู่ครับเครื่องทรงเครื่องเสียงเปิดได้ครับปติดอย ดยรวมก็จะมีประมาณเนี้ครับใครสนใจก็สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์ก็090นะครับเบอร์090259นะครับ0646นะครับดูรถที่ประคคนชัยบุรีรัมนะครับหรือไม่สะดวกดูรถจะวิดีโอคอลดูรถก็ได้นะครับก็หรือใครต้องการให้จัดส่งเราสามารถมีบริการจัดส่งนะครับก็ค่าส่งคิดตามระยะทางค่ารถสไลด์ก็คือลูกค้าออกเองนะครับแต่เรามีบริการจัดส่งให้ได้ครับ แง่ก็คลิปนี้ก็ค่เพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ